NinNai Channel
ค่ะวันนี้อยู่กับช่อง NinNai Channel วันนี้เราจะมาเล่น ทายเอ่ย ตุ้งตุ้งคือตัวไหน อย่างนี้นะคะ
วันนี้นะคะเราก็มีการ์ดมาเล่นนะคะ เป็นหนึ่งชุดเนาะสำหรับตัวการ์ดนะคะ ซึ่งในนี้เนี่ย
เรามาเล่นกันเลย
มันจะบอกมันจะมีอะไรนะไอตัวตุ้งตุ้งตุ้งกับตัวอะไรนะลูก
ไอพวกตาเลริวตาลาลาบาเลริน่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะพี่นายแม่เรียงการ์ดก่อนพี่นายนั่งก่อน
ขยับมาเล่น เอ้ยขยับมาน้องนาย
เดี๋ยวนะ ขอเรียงการ์ดก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการ์ดที่แม่แจกพี่นินพี่นายวันนี้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ให้ใครเลือกนะ โดยที่คุณแม่เนี่ยแหละจะเป็นคนเปิดการ์ด แล้วใครเป็นคนตอบชื่อนั้นได้ เอาการ์ดไปเลยนะคะ การ์ดวันนี้มีทั้งหมดกี่ใบ
หนึ่ง
1 2 3 4 4 1 4 4 2 8 4 3 12 มี 12 ใบนะคะ
สี่สี่
ถ้ากติกาคือถ้าใครเปิดแล้วใครตอบได้เยอะที่สุด คือคนนั้นชนะไปเลยนะคะ วันนี้เราจะเล่นหนึ่งแมตช์
ครับ
โอเค
ให้อือเอ็นเหรอ
อันนี้ค่ะเริ่ม
ลีลีโลลีลีโล
อ้าว
โบบาโลนีลูลีโลนี
พี่นินถูกต้อง
ฮะ
ตัวนี้ เอาไหน
อานานิโตจีราฟินี
เอาไปเลย อ้าว
บาเลริน่าคาปูชิน่า
ให้พี่นายก่อน พี่นายพูดก่อน
บิ๊กบิ๊กตี้บ๊อบบ้า
พี่นินถูก อ้าว
ตาเลตาลา
อันนี้พี่นายก่อนนะคะ เพื่อนๆตัวนี้
โคโคแฟนโต
พี่นินได้
บูเบอร์รี่นี่
ให้พี่นายก่อน เพราะว่าพี่นายขึ้นบูก่อน อ้าวตายแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้เหลือการ์ด1 2 3 4 5ใครจะชนะนะ ไปต่อค่ะ
พี่นายอย่าขี้โกงพี่นาย
ตัวนี้ค่ะ
โกงครับพี่โล
มาถัดไปค่ะ
บาเลริน่าคาปูชิ
อันนี้ให้พี่นินค่ะ พี่นินขึ้นก่อนค่ะ อย่าเพิ่งมาจะสลับเพราะว่าเมื่อกี้มีคนแอบดูใช่ไหม
แอบดู
นี่ค่ะ
บ๊อบบีนี่
พี่นินก่อนค่ะ เพราะว่าพี่นินถูกค่ะ พี่นินพูดก่อน อ้าว
ปึ๊บปึ๊บปัตตปิม
พี่นินถูก เพราะว่าพี่นินพี่นายถูก เพราะว่าพี่นินพูดว่าอะไรแต่ละเลแต่ละล่าผิดนะคะ อันนี้พี่นายได้ และแผ่นสุดท้ายของเรานะคะเพื่อน
โบบิโต้
ๆ พี่นินได้ มานับกันก่อน นับหนึ่ง
2 3 4 5 6 7เฮ้
เท่ากับพี่นิน
ชนะ
ชนะนะคะ เพราะว่าแบบตอนแรกมันมี 12 แผ่นนะคะ แล้วพี่นินเนี่ยได้ทั้งหมด
7
7 แผ่นเอามาดูกลางกันใหม่ว่า ได้ตัวอะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆรู้จักไหม คอมเมนต์มาเล่นกับพี่นินพี่นายได้นะ
เปอร์
เดี๋ยวเราหันมาทางนี้นะ เพื่อนๆจะได้ดูได้นะ
มาเล่นที่
อ่ะพี่นินหันมาทางนี้ลูก นี่นะคะ นี่ก็คือโฉมหน้าการ์ดที่พี่นายได้นะคะ ก็คือมีตัวบูเบอร์ ลินี่ตาลาเล่ตาลาล่านะคะ คาปูชิน่า แล้วก็พาตาบิม แล้วก็ฟิโก้นะคะ ส่วนของพี่นินมีคาปูชิโน่ บ๊อบลินี่นะคะ เบอร์บาลอนี่ อานานิโตนะคะ ป๊อปปี้นะคะ โคโค่ แล้วก็ตัวนี้คือโบบิโตนะคะ สนุกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้พี่นินพี่นายไปซ้อมมาดีกว่านี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดการ์ด EP 2 กันต่อนะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามช่อง
NinNai Channel
แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายไหนเพื่อนๆดูกันหน่อย บ๊ายบายค่ะ